เร็ว เอาผ่าตัดอะ เอาผ่าตัดอะมาเช็คเช็คอันนี้คุณหมอค่ะ เช็คค่ะ มาเช็คค่ะ เร็วมาเช็คค่ะ มาค่ะ เช็คตรงไหนคะอ่ะกวาดมาค่ะ โอ้เช็คหัวใจสิคะเช็คหัวใจ เอาเช็คเช็คหัวใจเอาเช็คหัวใจหัวใจดิ my heart ดิเช็คที่ heart ดิมาเร็ว มาเช็ค heart สิเช็คเช็ค heart สิเออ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 อ่าฉีดยาค่ะฉีดยาเร็วฉีดยาไหนมีอะไรไหมเนี่ยไหนยาไปผ่าตัดค่ะ โอ้ป่วยป่วยจังเลยไลลา คุณหมอไลลาคะคุณหมอไลลาคะทำยังไงต่อคะโอ้ต้องใส่แว่นต้องใส่แว่น คุณหมอใส่แว่นค่ะ คุณหมอใส่แว่นแล้วทำไงต่อคะโอ้ป่วยโอ้ยป่วยจังเลยค่ะโอ้ยปวดหัวตัวร้อน นอนไม่หลับ
ขอกินกาแฟแป๊บ
โอ้ยคุณหมอก็ตายไปแอะแอะหมอคะมันจะกินกาแฟคนไข้ตายพอดีค่ะ กินอ่ะมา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 อ้าปากอ้าปากรอเร็วเอาคุณหมอตรวจด้วยค่ะ ใส่อันนี้คล้องคอไว้ค่ะ เอาคล้องค่ะคล้องคอค่ะอ่ะตรวจค่ะเอาผ่าตัดเอากรรไกรมาตัดเร็ว
เอาเช็คแล้ว
อ่ะเช็คเช็คอ่ะ recheck recheck โอ้ help me please help me please doctor เน่
ตัดนิ้วเลย
โอ้ help me please I'm sick oh my god oh my god oh my god โอ้
ไปตรวจหัวป้าตั๊กสิลาล่า
โอ้ย
ไปเช็คหัวป้าตั๊กสิ
โอ้ยแล้วปวดหัวจังเลย headache จังเลยเร็วๆเร็วๆ headache จังเลยโอ้ help me doctor
เอาไปตรวจเช็คสิไปเช็คอุณหภูมิ สิ
help me doctor please help me I'm sick
ตัดนิ้วอีกดีกว่า
oh my god.